วิธีการซักผ้าลดการปนเปื้อนของสารเคมีในสิ่งแวดล้อม วิธีที่ 1 การแยกผ้าก่อนซัก ป้องกันสีตกจากผ้าสีที่ไม่ค่อยมีการซัก หรือการซักผ้าจากสีเข้มไปสีสว่าง ทำให้ผ้าสีสว่างมีคราบหรือเปลี่ยนสีได้ การซักผ้าที่มีสารปนเปื้อนจากการฟอกสี ต้องทำอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับเนื้อผ้า และเพื่อความปลอดภัย ควรแยกเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนสีฟอกขาวออกจากผ้าอื่นๆก่อน วิธีที่ 2 ถุงซักผ้าป้องกันไมโครพลาสติก นำผ้าที่ต้องการซักมาใส่ในถุงซัก และนำเข้าเครื่องซักผ้า เพื่อทำการซักผ้าให้เรียบร้อย เช่นการใส่ถุงซักผ้าหรือเครื่องกรองติดเครื่องซักผ้า เพื่อลดไมโครพลาสติกจากผ้าใยสังเคราะห์ไม่ให้ลงสู่ท่อระบายน้ำ วิธีที่ 3 หลีกเลี่ยงการซักผ้าด้วยน้ำร้อน ปล่อยไมโครพลาสติกจากใยสังเคราะห์มากขึ้น น้ำร้อนทำให้เส้นใยสังเคราะห์อย่างโพลีเอสเตอร์อ่อนตัวและหลุดออกมาง่าย ส่งผลให้ไมโครพลาสติกปนเปื้อนในน้ำมากขึ้น วิธีที่ 4 สารเคมีอันตรายและเป็นพิษในเสื้อผ้า สารเคมีที่พบบ่อยๆ เช่นการแต่งกลิ่นในเสื้อผ้า ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาผ้านุ่มด้วยสูตรน้ำหอมแรง ไม่ใช่ว่าสารเคมีทั้งหมดจะเป็นอันตรายโดยเนื้อแท้ แต่ปรากฏว่าสารเคมีสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมักเป็นอันตรายต่อสารเคมี และจะปล่อยสารเคมีระหว่างงานออกมา ยกตัวอย่างเช่น พทาเลต ส่งผลกระทบที่ทราบได้ดีว่าเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง และเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพ เช่นการชะงักของต่อมไร้ท่อ วิธีที่ 5 สีย้อมอาโซ พบสารดังกล่าวในปริมาณสูงสุดในเสื้อผ้าที่มีเม็ดสีน้ำตาลและเม็ดสีดำ นอกจากนี้ยังพบในเสื้อผ้าที่มีราคาถูกและมีสีสันสวยงาม ซึ่งอาจทำให้ซิงค์ล้างมือปนเปื้อนได้ เนื่องจากสามารถละลายน้ำได้ สารเคมีในเสื้อผ้าที่ผลิตด้วยสีย้อมอาโซ จึงสามารถดูดซึมผ่านผิวหนังได้ เมื่อสัมผัสกับผิวหนัง สารเหล่านี้จะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าอะโรมาติกแอมีนออกมา ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการแพ้ เช่นการระคายเคืองของผิวหนังและดวงตา และถือเป็นสารก่อมะเร็งที่ทราบกันดี